มีเรื่องอะไรจะพูดกับเราเหรอ
เราไม่รู้ว่าเราจะเล่าเรื่องนี้ดีไหมอ่ะ แต่ว่าเราเป็นห่วงไอวินเราเลยอยากให้ทอฝันรู้ไว้
เรื่องที่บ้านวินปะ
นี่เธอรู้ด้วยเหรอ
ก็ รู้ตอนที่วินเขาแต่งเพลงแล้วเหมือนว่า พ่อเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเธอรู้อย่างนี้เธอยังไม่ห้ามเหรอ โอเค เราบอกตรงๆเลยนะ เธอรู้ใช่ไหมว่าไอวินมันชอบเธอมากๆอ่ะ แต่เราไม่รู้ว่าที่มันทำตัวแบบเนี้ย เพราะว่ามันอยากเอาใจเธอหรือเพราะว่ามันชอบของมันจริงๆกันแน่
แล้ว แล้วยังไงอ่ะจะจะให้เราห้ามวินไม่ให้เล่นละครอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเกิดสมมุติว่าไอวินมันไม่ได้ชอบละครจริงๆอะ ถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำไม่ว่าจะเป็นการออดิชั่นละครหรือที่มันแต่งเพลง เป็นเพราะเธอคนเดียวอะทอฝัน ถ้าวินมันยังทำตัวอย่างนี้อยู่นะ เรื่องนี้ต้องเข้าถึงหูพ่อมันสักวันแน่ๆถ้าสมมุติว่าไอ้แบงค์มันปากปลอมเลยบอกพ่อมันเข้า เรื่องครั้งนี้ต้องเป็นปัญหาที่หนักกว่าคราวที่แล้วแน่ๆ
แต่เรื่องนี้มันก็เป็นการตัดสินใจของวินเขานะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
แต่วินมันฟังเธอคนเดียวจริงๆนะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรอะ แต่เราว่าเราควรที่จะป้องกันไม่ให้วินมีปัญหากับพ่ออีกนะ ถ้าเธอยังคิดว่าวินเป็นเพื่อนของเธอ และเธอก็ยังแคร์มันเหมือนกัน ลองคิดดูนะ เราไปละ
มาวิน ถ้าเกิดว่าเราถามเธอตรงๆอ่ะ เธอจะพูดความจริงกับเราป่ะ
ตั้งแต่เรารู้จักกันมา เราไม่เคยโกหกฝันเลยนะ
อืม ที่วินมาสมัครเป็นนักแสดงอ่ะ เป็นเพราะว่าวินชอบมันจริงๆหรือว่า เพราะเหตุผลอื่นอ่ะ
ถ้าเราบอกฝันว่า เราเจอสิ่งที่เราชอบแล้วอะ ฝันจะเชื่อเราปะ
ชอบเล่นละครเหรอ
เรายอมรับนะว่า ตอนแรกที่เรามาสมัครแต่งเพลงอะหรือว่าละคร เราทำไปเพราะเราอยากจะชนะใจฝันอะ แต่พอเราได้อยู่กับสิ่งนั้นนานๆอ่ะ มันทำให้เรารู้จักตัวเองนะ มันทำให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วเราชอบทำอะไรที่เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการ มันคือการที่เราได้แสดงความสามารถที่แท้จริงของเราออกมา โดยไม่ต้องมีใครกำหนด ว่าให้เราคิดแบบไหน หรือทำอะไรอ่ะ
ดีใจด้วยนะ เธอเจอตัวเองแล้วแหละ อืม นี่ก็ ใกล้วันคัดเลือกวันสุดท้ายแล้วอะ ยังไงก็ ซ้อมให้เต็มที่อะ
แล้วฝันจะซ้อมให้เราเมื่อไหร่ล่ะ
เราคงไม่ซ้อมให้เธอแล้วแหละ
ทำไมอะฝัน เราถามตรงๆนะ เราทำอะไรให้ฝันไม่พอใจหรือเปล่าอะ ทำไม เรารู้สึกว่า วันนี้ฝันพยายามจะหลบหน้าเราตลอดเลยอะ
เปล่าหรอก ก็ ถ้าเกิด วินซ้อมมันด้วยตัวเองอะ แล้ว ถ้าเกิดว่าชนะขึ้นมา วินก็จะ ภูมิใจกับมันมากกว่า
แน่ใจนะ ว่าไม่ได้ต้องการหลบหน้าเราอะ
เดี๋ยวเราไปเรียนก่อนแล้วกันนะ
ฝัน ฝัน
ลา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  ขอเพียงเธอได้จดจำไว้ แม้ได้ยินเมื่อไร รู้ไว้ว่าเป็นเพลงของเธอ มันคือเพลงของเธอ